โอเคครับ สวัสดีครับ วัด ISUZU ตัวจริงครับ วันนี้ส่งมอบรถให้กับคุณพี่พงษ์พันธ์ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพี่เขาเนี่ยอายุงานเท่าไหร่ แล้วทำไมถึงออกรถตามโปรของผมได้ โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย โอเค มาดูกันครับ นี่เลยครับ สวัสดีครับ พี่พงษ์พันธ์ครับ
สวัสดีครับ
อ้าววันนี้ครับ มารับรถกับผมเรียบร้อยแล้ว สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด นะ คันนี้ถามนิดหนึ่งพี่ ออกง่ายไหม
ออกง่ายครับ ออกง่าย
อายุงานกี่เดือนครับพี่ มาออกรถกับผมวันนี้
อายุงานยังไม่เยอะครับ
สามสี่เดือนเอง
ครับ
เพิ่งผ่านโปรมาหมาดๆ
ครับ
จัดออกรถได้ทันที
ครับผม
วันนี้ออกรถกับผมได้ส่วนลดผู้ผลิตชิ้นส่วน สามหมื่น บาทด้วย
ครับ
เพราะว่าโรงงานของพี่เขาผลิตล้อแม็กให้กับ ISUZU เรานี่เอง
ครับ
เนาะ ฝากเชียร์ผมนิดนึงครับ ในฐานะแฟนเพจของเราครับมาออกรถกับเราวันนี้ครับพี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ใครสนใจออก ISUZU นะครับ มาหาพี่วิวัฒน์ได้เลยครับซอแสงมงคลรจนานะครับอยุธยา ออกง่ายครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับผม ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยเนาะคันนี้
ไม่ต้องใช้ผมออกคนเดียวครับ
โอเค ขอบคุณมากเลยพี่ที่ช่วยการันตีผมถึงที่ ISUZU ซอแสงมงคลวิทยาสาขานิคมรจนะเลยขอบคุณมากครับพี่ร่ำรวยเฮงๆนะครับเดินทางปลอดภัยครับคิดสิ่งใดก็สมหวังตามความปรารถนาครับพี่
ครับครับ สุดยอดอยู่แล้วครับ ครับครับ ครับครับครับ ครับผม
บ๊ายบายครับ นี่ฝากบ๊ายบาย the gang ข้างในด้วยครับ เพียบเลย
บ๊ายบาย
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับใครสนใจนะ นี่แต่งหล่อแต่งเท่ให้แบบนี้ด้วยนะ โทรทักไลน์ inbox ครับผมได้เลยนะครับ วัด ISUZU ตัวจริง สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นหกพัน ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย สวยครบจบปิ๊ง แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ วัด ISUZU ตัวจริงครับ บ๊ายบาย